ตั้งใจเรียนค่ะ
ต้องตั้งใจเรียนเก่งมากค่ะเหมือนฝันนะคะ โอเคเดี๋ยวเราร้อยครบ20คนก่อนเนาะ วันนี้ครูต้องไปกรอกคะแนนให้เด็กๆนั่นเองนะคะสำหรับนักเรียนป
ครับผมเขียนชื่อลงไปแล้วครับ
.2 เนาะ ให้นักเรียนนะคะเปิดหน้าที่ หน่วยการเรียนรู้ที่16ค่ะลูก หน้าที่เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวครูขอหาก่อนนะแป๊บนึง ในหนังสือของเรานะคะ138ค่ะเปิดหน้าที่138เลยค่ะลูก นะคะ
เปิดแล้วครับ
ทำไมวันนี้มาเข้าเรียนน้อยจัง
ครูครับแล้วตรงหน้า137ไอ้ตรงข้างล่าง3ข้อไม่ทำก่อนเหรอครับ
ตรงไหนลูกเดี๋ยวสักครู่นะคะ อ๋อ เราทำแล้วลูกพีรวิทย์เราทำแล้วครับ ทำใน Google Form ไงจำได้ไหมใครยังไม่ได้ทำข้อสอบใน Google Form 10 ข้อของครูบ้าง
อ๋อ ทำแล้วค่ะ
อ๋อผมทำแล้ว
นั่นแหละครูเอาตรงนี้แหละค่ะไปใส่ใน Google Form เพื่อเก็บคะแนนให้เด็กๆนะคะ
ทำแล้ว
ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ชื่อและชั้นแล้วก็เลขที่ด้วยชั้นนี่คือพิมพ์ทับให้ครูด้วยนะคะเพราะว่าครูจะได้ไปย้อนหลังเช็คชื่อนะคะลูก ว่าวันนี้ใครเข้าเรียนกับครูบ้าง อ่ะ
ครูขา
ค่ะลูก
เป็นพิมพ์หนูพิมพ์ไม่ได้ค่ะ
พิมพ์ไม่ได้ใครก็ได้ฝากพิมพ์ชื่อให้เพื่อนหน่อยค่ะ พิมพ์ชื่อหน่อยเพชรดาพิมพ์ชื่อให้เพื่อนหน่อยลูกชื่อเพื่อนที่พิมพ์ไม่ได้ใครเอ่ยชื่ออะไรคะบอกเพื่อนเร็ว
พี่ลัคนาสมเจริญวัฒนาค่ะ
พี่ลัคนาเพชรดารับหน้าที่พิมพ์แทนเพื่อนหน่อยค่ะเพื่อแจ้งเตือนนะลูกนะว่าเพื่อนได้เข้าเรียนเพชรดาพิมพ์ให้ครูหน่อยลูกเพชรดาพิมพ์ให้พี่ลัคนาหน่อยนะมีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนนะลูกนะ โอเคนะคะวันนี้ครูจะไม่ซาวเสียงนะลูกนะว่าใครเข้าเรียนปไหนเข้าเรียนเยอะที่สุดวันนี้คุณครูขอเริ่มสอนเลยแล้วกันนะคะโอเคขอตัวแทนหนึ่งคนค่ะในการที่จะทำความเคารพครูค่ะลูกหนึ่งคน
นักเรียนเตรียมตัว ทำความเคารพ
สวั
สวัสดีครับ
สดีครับคุณครู
ครู
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนนะคะวันนี้เป็นยังไงบ้างอากาศหนาวไหมคะลูก
หนาวค่ะหนาว
หนาวมาก
เช้าหนาวครับแต่ว่าเวลาตอนกลางวัน
เนาะครูตื่นเช้ามาไม่กล้าอาบน้ำเลยต้องต้มน้ำอาบเลยนะคะบ้านใครมีเครื่องทำน้ำอุ่นก็จะทำไมคะลูกดีนะคะดีนะคะแต่บ้านครูวี
อาบได้เลยค่ะ
บ้านหนูไม่มีผมต้องอ่านน้ำ
นะคะหนาว
เปิดน้ำอุ่นก็อาบ
เย็น
เดี๋ยวก่อน
ได้เลยค่ะ
หนาวใจเลยนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราปิดไมค์ก่อนเนาะเดี๋ยวคุณครูขออธิบายขึ้นเรื่องใหม่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันโอเคไหมนะคะนักเรียนเปิดไปหน้าที่138ค่ะ
ลัคนาสมเจริญวัฒนา
138 <coughs> โอเค
เขียนชื่อยัง
เพลดาพิมพ์ให้เพื่อนแล้วใช่ไหมคะ
ยังเดี๋ยวพิมพ์กัน
ใคร
โอเคให้เพลดาพิมพ์ให้นะลูกนะน่ารักมากๆเลยช่วยเหลือเพื่อนนะคะเราต้องมีน้ำใจช่วยเหลือกันนะลูกนะเพื่อนพิมพ์ไม่ได้เราก็ต้องช่วยเหลือกันนะลูกนะคะตอนนี้นักเรียนทุกคนเปิดหน้าที่138เรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูก
เปิดแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะหน้าที่138นะคะจะอยู่ตรงข้ามกับหน้านี้
ไหม
สีฟ้าๆใช่ไหมนะคะก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่16นะลูกนะเรื่องคำที่มีพยัญชนะและสระไม่ออกเสียงนะคะ
ใช่
เมื่อคาบที่ผ่านๆมาเราเรียนกันไปในเรื่องของไม้ทันตคาตหรือว่าตัวการันจำได้ไหม
ครูขาเปิดหน้าไหนคะ
138ค่ะอินทิรา นะคะ
ที่ลัคนา
ปกติแล้วเนี่ยพยัญชนะตัวใดหรือสระตัวใดที่ไม่ออกเสียงเนี่ยจะต้องมีไม้อะไรไว้ด้านบนนะลูกที่มันมาฆ่าพยัญชนะลูก
ไม้ทันตคาตค่ะ
ไม้ทันตคาตถูกต้องนะคะแต่ในวันนี้เป็นเรื่องใหม่ค่ะลูกค่ะ
ไปเดี๋ยวมา
เป็นเรื่องใหม่แล้วก็เป็นแบบใหม่เป็นชนิดอีกชนิดหนึ่งละกันเป็น ประเภทอีกประเภทหนึ่งที่เราจะได้เรียนในวันนี้ก็คือเป็นพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียงโดยที่เขาก็ไม่มีไม้ทันตคาตมาฆ่าด้วยนะคะเป็นคำที่เราใส่
ผมจะ
เขียน
พยัญชนะนั้นและสระนั้นเข้าไปแต่เราไม่ทำการออกเสียงเขานะคะทีนี้ก่อนที่เราจะ
เขียนยัง
หนูยังไม่ได้
ไปเริ่มเรียนมาสังเกตกันค่ะลูก
ดูความหน้าที่เท่าไหร่นะครับ
138ค่ะ
มันมีสระอีกด้วยนะ
นะคะแต่ว่าให้ดูหน้าที่อยู่ตรงข้ามกันที่เป็นสีฟ้าแบบนี้นะ ที่มีเด็กน้อยผมจุก3คนนั่งคุยกันนะลูก นะคะ
เนี่ย
โอเค
อะไรนะ
เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตแชร์
ขอไข่นอหนูสระอา
ก็ไข่
นะคะลูก นักเรียนเห็นหน้าจอของครูวีหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
โอเค
แล้วค่ะ แล้วครับ
นักเรียนเห็นหน้าจอแล้วเนาะนักเรียนเห็นนี้ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
เห็น
แล้วค่ะ
ภาพผู้หญิงทำอะไรอยู่ลูก เอามีเสียงด้วยใช่ไหมเดี๋ยวครูขอสต็อปก่อน
เก็บผ้าค่ะ
นะคะ
ครูครับ
ครับผม
อันนี้ครูอธิบายก่อนแล้วครับ
เก็บ ค่ะเมื่อกี้มันเด้งออก
เดี๋ยวครูจะอธิบายก่อนนะคะเดี๋ยวครูขออนุญาตลบก่อนจริงๆครูจะอัดคลิปให้หนูแต่ว่าครูมาสอนสดดีกว่าเนาะ นักเรียนจะได้พบปะครูวีด้วยนะคะเดี๋ยวครูวีขออนุญาตลบก่อนนะคะเด็กๆจริงๆครูอัดคลิปมาแล้วนะคะ ตอนนี้ในระหว่างที่รอคุณครูนะคะเปิดหน้าที่138เลยใครยังไม่เปิดให้เปิดหน้า138เลยนะคะ
เปิดแล้วค่ะ เปิดตั้งนานแล้ว
โอเคนะคะเดี๋ยววันนี้ครูมี งานให้ทำในคาบด้วยเพราะว่าคุณครูจะออกไวเนาะ นะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆค่ะ นะคะมาดูหน้านี้เลย
เฟิร์สกะโหลก
เรียนเห็นไหมมีภาพของใครลูก มีภาพของใครเอ่ย มีภาพคนกำลังทำอะไรคะ
เย็บผ้าค่ะ
เป็นภาพคุณแม่นะคะ บ้านใครเย็บผ้าบ้างลูก บ้านใครคุณแม่ใช้จักรเย็บผ้าแบบที่ครูวีเปิดให้ดูบ้าง มีไหม
มีที่เย็บผ้าค่ะ
เย็บผ้านะคะ เย็บผ้าเราต้องใช้จักรนักเรียนดูคำว่าจักรค่ะลูกขา คุณครูก็ทำเป็นตัวสีฟ้าๆมาให้เนาะ จักรเย็บผ้าอ่านว่าจักรเย็บผ้า เห็นไหมนักเรียนสังเกตนะคะคำว่าจักรจะมีตัวอะไรที่ไม่ออกเสียงลูก
รอเรือ
ตัวอะไรคะ
ค่ะ
ตัว
ค่ะ
รอเรือ
เรือค่ะ
ตัวรอเรือไม่ออกเสียง ทีนี้มาดูตัวต่อไปค่ะคำว่าอุบัติเหตุ อ่านว่าอุบัติเหตุนะคะ อุบัติเหตุ นักเรียนดูนะ นักเรียนดูคำว่าอุบัติเหตุ มีอะไรที่ไม่ออกเสียงคะ
สระอูค่ะ
ส
โอ้โห เก่งมากๆเลยนะคะ เสียงสระอุ ถ้านักเรียนอ่านออกเสียงสระอุด้วย จะอ่านว่าอุบัติเหตุ ซึ่งผิดนะคะ ซึ่งผิดใช่ไหมลูก ผิดนะคะ อ่านว่าอุบัติเหตุ
ไปตรงอื่น
เราไม่ออกเสียงสระอุนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นักเรียนฟังคุณครูก่อนนะ ต่อไปค่ะ ท่องสูตรคูณ ใครเคยท่องสูตรคูณบ้างยกมือขึ้น โอ้เก่งมากเลย แสดงว่าเก่งคณิตศาสตร์นะคะนักเรียนที่ยกมือ
ค่ะ
ท่องสูตรคูณเห็นไหมว่าคำว่าสูตรตัวไหนไม่ออกเสียงคะลูก
รอเรือค่ะ
รอเรือ
รอเรือ
เห็นไหมนักเรียนจ๋าก่อนที่ครูจะไปเริ่มสอนนะ นักเรียนสังเกตได้ใช่ไหมว่า ตัวพยัญชนะและสระที่มันไม่ออกเสียงเนี่ย ก็คือไม่ออกเสียง ตอนแรกที่เราเคยเรียนไปในเรื่องของตัวการันนะคะพยัญชนะตัวไหนที่จะไม่ออกเสียงต้องใส่ไม้ทันตคาตแต่อันนี้เป็นอีกประเภทหนึ่งก็คือแบบไม่ต้องมีไม้ทันตคาตเราก็ไม่ต้องออกเสียงเขานะคะ โอเคไหม อันนี้คือสังเกต ทีนี้นักเรียนดูสังเกตคำว่าจากคำว่าเหตุแล้วก็คำว่าสูตรนะคะ เป็นคำที่มีพยัญชนะและสระไม่ทำไมลูก
ออกเสียงค่ะ
ไม่ออกเสียงนะคะ เดี๋ยวช่วยคุณครูตอบนะ
ครับ
คุณครูจะได้ปล่อยไว้นะลูกนะ ถ้าเราตั้งใจเรียนก็จะปล่อยไว้นะคะ ก็คือไม่ออกเสียงทั้งพยัญชนะและสระที่เป็นสีฟ้าๆนี้
โอค่ะ หนูส่งชื่อเพื่อนไปแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เพชรดาช่วยเหลือเพื่อนค่ะนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราสังเกตไปแล้วเนาะสำหรับคำที่มีพยัญชนะและสระไม่ออกเสียง ทีนี้มาดูกันค่ะ มาดูว่า พยัญชนะและสระไม่ออกเสียงเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ แล้วมันมีหลักสูตรเขาเรียกว่า มีแผนผังยังไงบ้างว่าเราต้องเรียนเป็นยังไงบ้างมาดูนะ แบบที่หนึ่ง จริงๆแล้วนะคะลูกมันมีทั้งหมด2แบบเลยก็คือแบบพยัญชนะไม่ออกเสียงและแบบสระไม่ออกเสียงนะคะแต่ในวันนี้ค่ะเราจะเรียนในเรื่องแรก นะคะเราจะเรียนในเรื่องแรกก็คือเรื่องคำที่มีพยัญชนะไม่ออกอะไรลูก
ออกเสียงค่ะ
ไม่ออกเสียงซึ่งพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงที่อยู่ในคำเหล่านั้นนะคะก็จะมีอยู่2ตัวคือตัวอะไรบ้างคะเด็กๆช่วยตอบครูเสียงดังฟังชัดค่ะ
รอเรือกับหอย
รอเรือ
รอเรือและตัวอะไรลูก
หอหีบครับ
หอหีบค่ะ
และหอหีบ ทีนี้เรารู้แล้ว
เรือกับหอหีบค่ะ
ค่ะวันนี้นะจริงๆมันมี2แบบแบบพยัญชนะไม่ออกเสียงและแบบสระไม่ออกเสียงเห็นไหมแต่เราจะเรียนแบบแรกก็คือเรื่อง พยัญชนะไม่ออกเสียงก่อนในวันนี้นะและเดี๋ยวสระเอาไว้เรียนพรุ่งนี้โอเคนะเด็กๆนะคะ
โอเค
ทีนี้เรารู้แล้วว่ามีรอเรือและหอหีบเนี่ยไม่ออก
ค่ะ
นะคะทีนี้เรามาดูว่าตำแหน่งของมันนะคะตำแหน่งของพยัญชนะเหล่านี้เนี่ยที่ไม่ออกเสียงเนี่ยจะอยู่ตรงไหนได้บ้างโอเคไหมนะคะอ่ะไป มาดูเลยนะคะ ในเรื่องของพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงก็จะถูกแบ่งออกเป็น2ประเภทอีกเช่นเดียวกันนะคะก็คือแบบแรกเนี่ยจะอยู่กลางคำดูให้ดีนะดูอันที่หนึ่งดูลูกศรของครูนะ แบบแรกเนี่ยจะอยู่กลางคำและแบบที่สองนะคะจะอยู่ ท้ายคำ นะคะอยู่ท้ายคำนะคะแบบแรกอยู่กลางคำนักเรียนเห็นไหมนักเรียนเห็นตัวสีฟ้าๆของครูไหม
เห็นค่ะ
ตัวสีฟ้าๆนะคะก็จะอยู่กลางคำ
เห็นค่ะ
เห็นไหมมีหอหีบและรอเรืออยู่ตรงกลางคำนะคะส่วนประเภทที่สองที่คุณครูบอกไปก็คือ เป็นตัวอะไรลูกตัวรอตามหลังตัวสะกดนะคะตัวรอตามหลังตัวสะกดจะไม่ออกเสียงตัวอะไรเอ่ยจะไม่ออกเสียงอะไรนะ
ไม่ออกเสียงรอเรือ
ไม่ออก
จะไม่
ค่ะ
เสียง
ออกเสียงรอเรือเก่งมากๆค่ะพิรดาอย่างเช่นคำว่าจักเมื่อสักครู่นี้ที่ครูยกตัวอย่างให้ไปนะคะเขาจะอ่านว่าจักไม่อ่านว่าจักระ
รอเรือครับ
มีรอเรืออยู่หลังสุดท้ายคำก็จริงแต่เราไม่ออกเสียงนะคะ
รู้จัก
แล้วก็สุพล
อะไรนะลูกอย่าก็สูตรคูณถูกต้องค่ะคำว่าสูตรคูณสูตรก็มีรอเรือไม่ออกเสียงเห็นไหมอันนี้เป็นตำแหน่งของเขามาดูคำแรกค่ะคำแรกมีหอหีบอยู่กลางคำอ่านว่าอะไรลูกอ่านว่า
พ
พราม
รามค่ะ
นะคะพรามคำนี้อ่านว่าพรามนะลูกคำอ่านที่ถูกต้องคืออ่านว่าพรามนะคะพราม ต่อไปคำว่าอะไรลูก
พรม
พรหม
พ
พรหมนะนักเรียนห้ามอ่านว่าพรหมเด็ดขาดนักเรียนอ่านห้ามอ่านพรหมนะคะเพราะว่าผิดนะคะคำว่าพรหมคำนี้นะคะไม่ได้หมายถึงพรมเช็ดเท้าหรือว่าพรมปูนอนแต่หมายถึงพระพรหมนะคะพระพรหมซึ่งเป็น
รม พรม พรม พรม
เขาเรียกว่าอะไรเป็นเทพนะคะลูก ต่อไปคำว่าสามารถเห็นไหมคำนี้สอาสามอารอถอมาตอ่านว่าสามารถนะคะอย่าอ่านว่าสามารถนะจ๊ะผิดผิดแน่นอนผิด
อย่ามาเลย
เด้อบางคนอ่านสามารถผิดนะคะเด็กๆคำนี้อ่านว่าสามารถเพราะว่าเราไม่ออกเสียงตัวอะไรคะคำนี้
สามารถ
รอเรือ
เรา
รอเรือ
รอเรือ รอเรือครับ
ไม่ออกเสียงรอเรือ
เรือค่ะ
นะคะ สังเกตว่าอย่างเช่นคำว่าพราหมณ์คำว่าพรหมแล้วก็คำว่าสามารถเนี่ยเราอ่านเหมือนไม่มีตัวนั้นอยู่เลยแต่เพียงว่าเราเอามาใส่แต่เราไม่ออกเสียงไงโอเคนะเราไม่ออกเสียงเขานะลูกนะอย่าอ่านว่าพรหมอย่าอ่านว่าสามารถผิด ครูวีให้ผิดแสดงว่านักเรียนไม่ได้เรียนภาษาไทยกับครูวีนะคะคำนี้อ่านว่าพราหมณ์พรหมแล้วก็สามารถนะคะต่อไปคำว่าอะไรอันนี้คำนี้อ่านว่าอะไรลูกดูคำอ่านดูลูกศรของครูค่ะ
ปรารถนา
ปรารถนา
ปรารถนานะคะอ่านว่าปรารถนาไม่ได้นะผิดค่ะผิดทันทีอ่านว่า
ปรารถนาค่ะ
ปรารถ
ปรารถนานักเรียนอย่าจำคำที่อ่านผิดนะลูกจำเฉพาะคำที่อ่านถูกเท่านั้นนะคะอ่านว่าปรารถนาค่ะ ต่อไป
ปรารถนา
ว่าอะไรลูกคำว่า
ค่ะ
เรียน
เกียรติ
เกียรติ
เรียนเกียรติ
ครับ
นักเรียนจ๋า
เกียรติ
เกียรติเกียรติ
นักเรียนดูปากครูวีนะลูกนะเกียรติเกียรติคำนี้ไม่ได้หมายถึงรังเกียจไม่ได้หมายถึงรังเกียจนะลูกไม่ได้หมายถึงการเกลียดชังแบบนี้นะไม่ใช่นะลูก
เกียรติ
เกียรติยศ
คำว่าเกียรติถูกต้อง
ยศเหรอ
เกียรติบัตร
เก่งมากๆเลยค่ะตอบครูหมายถึง
เกียรติบัตร
เกียรติยศ
เกียรติยศค่ะเกียรติยศเกียรติบัตรหมายถึงเขาเรียกว่าทรงคุณค่ามีเกียรตินะคะคำนี้อ่านว่าเกียรตินะลูกไม่ได้อ่านว่ากระเรียดนะผิดนะถึงแม้ว่าจะมีรอเรือแต่เราออกเสียงมันไหม
ธีรวิทย์ครับ ไม่ออก
ไม่
ไม่ออกเสียงค่ะคำนี้จึงอ่านว่าเกียรตินะคะปรารถนาหมายถึงอะไรหมายถึงความต้องการหรือความประสงค์ความอยากได้สิ่งนั้นเช่นครูวีปรารถนาอยากจะได้ของขวัญปีใหม่จากเด็กๆอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือปรารถนาคือต้องการนะคะ
บาท
หรือเด็กๆปรารถนาอยากจะได้ของขวัญจากใครจากคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยนะคะคำว่าปรารถนาหมายถึงต้องการ นะคะ
ขวัญตัด
ก็
เอ็ม
จบไปแล้วในเรื่องของรอเรือและหอหีบอยู่กลางบางคำนะลูกนะอันนี้เวลาออกเสียงจะไม่ออกเสียงเขานะคะ ทีนี้มาดูข้อที่2ค่ะคำที่มีรอตามหลังตัวสะกดเหมือนที่ครูยกตัวอย่างเช่นคำว่าจักหรือว่าคำว่าสูตรเมื่อสักครู่ไอ้นี่นะคะเขาจะออกเสียงรอเรือไหม
ไม่ออกครับ
ไม่ออกเสียงค่ะดูตัวอย่างเพิ่มเติมของครูเลยเมื่อกี้ครูยกตัวอย่างไปแล้วมีคำว่าจากแล้วก็คำว่าสูตรเนาะทีนี้มาดูตัวอย่างต่อไปค่ะคำว่าสมัคร สมอะครออ่านว่าสมัคร
สมัคร สมัคร
นะคะเราไม่ออกเสียงรอเรือต่อไปคำว่าเกษตรค่ะเกษตรหมายถึงอะไรลูกการทำอะไรเกษตร
เกษตรกร
ถูกค่ะ
เกษตรกรหมายถึงการอะไร การเพาะปลูกการทำนาการทำเกษตรนะคะที่เกี่ยวกับการปลูกผักหรือว่าทำเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรปลูกข้าวอย่างนี้ก็เรียกว่าเกษตรหรือปลูกต้นไม้ปลูกมะพร้าวอะไรทุกอย่างเป็นเกี่ยวกับการเกษตร นะคะอันนี้อ่านว่าเกษตรนักเรียนอย่าอ่านว่าเกตตอนผิด ตีมือเลยนะคะใครอ่านเกตตอนผิดเลยนะคะแสดงว่าไม่ได้เรียนวิชาภาษาไทยกับครูนะคะคำนี้อ่านว่าเกษตรเพราะว่าเราไม่ออกเสียงรอเรือนั่นเองนะคะโอเคนะนักเรียนพอเข้าใจแล้วเนาะว่ามีเสียง มีรอเรือและหอหีบที่อยู่กลางบางคำแล้วก็มีรอเรืออยู่ท้ายคำเราไม่อะไรนะ ไม่อะไรมัน
ไม่ออกเสียงรอเรือ
ไม่ออกเสียงพยัญชนะเหล่านั้นอันนี้คือประเภทแรกที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะ
เสียงค่ะ
ทีนี้นักเรียนมาฝึกสะกดออกเสียงนะคะนักเรียนฟังคุณครูแล้วก็สะกดไปพร้อมๆกับคุณครูนะลูกนะนักเรียนรอเลยต่อไปคำแรกนะคะคำแรก
มิตรสหาย
คำว่ามิตรอะไรลูก
มิตรสหาย
มิตร
ไม่ใช่
มาดู
มิตรสหาย
อีกตอรออ่าน
ค่ะ
แปลว่าเพื่อนที่ดีครับครู
ว่า สอหอนะคะสอหออายอสหายอ่านรวมๆว่ามิตร
อ๋อ
มิตรอะไรคะ
สหา
ไม่ใช
ย
มิตรสหายนั่นเองอยู่ก็หายไปเองเลยนะคะมิตรสหายนั่นเองคำนี้เราไม่ออกเสียงตัวอะไรลูก
่
แปลว่าเพื่อนครับ
รอเรือ
ถูกต้องค่ะเราไม่ออกเสียงรอเรือมิตรสหายหมายถึงอะไรหมายถึงเพื่อน
เพื่อน
นะคะหมายถึงเพื่อนหรือว่าสหายที่เราทำไมลูกที่เราคบนี่แหละอย่างเช่นพีรวิทย์เป็นเพื่อนกับสิริมานวรานะคะเราเรียกว่ามิตร สหาย นะคะอันนี้เราเรียกว่ามิตรสหายทีนี้นักเรียนมาดูต่อเลย
เรียกสหายอย่างเดียวก็ได้
คำนี้คำว่าอะไรลูกดูลูกศรของครูนะคำนี้อ่านว่ามหา
มหาสมุทร
มหาสมุทร
สมุทรไม่ออกเสียงตัวไหนคะ
มหาส
เรือ
มุทรค่ะ
รอเรือมหาสมุทรไม่ออกเสียงรอเรือนะคะเดี๋ยวนักเรียนตั้งใจเรียนนะเดี๋ยวครูจะปล่อยไว้ถ้าตั้งใจเรียนนะลูกนะต่อไปคำนี้คำว่าอะไรลูกแหวนอะไรคะ
เพชร
แหวนเพชร
แหวน
แอนเพชรค่ะ
แหวนเพชรโอ้โหใครใส่แหวนเพชร
ครับ
ใครใส่แหวนเพชรนะคนนี้รวยมากๆแหวน
ค่ะ ค่ะ
แต่
เพชรรอเรือไม่
เมื่อกี้เน็ตครูหลุดค่ะ
มีบุตรหมายถึงมีใครคะ
เสียง
มีลูก
มีบุตรมีลูก
ลูกค่ะ
บุตรเป็นคำสุภาพของคำว่าลูก
มีลูกครับ
นะคะบุตรเป็นคำสุภาพของคำว่าลูกนะคะลูก เดี๋ยวก่อนนะมันหายไปมีบุตรแล้วก็สุดท้ายน้ำหนึ่งอะไรลูก
น้ำ
หนึ่ง
เม
หนึ่งลิตร
ลิ
ลี
1 ลิตรนะคะใครดื่มน้ำ1
ตร
ลิตรคือดีนะคะดีมากๆดีต่อสุขภาพลิตรเป็นหน่วยการวัดปริมาตรของน้ำนะคะว่า1 ลิตรมีเท่านี้นะคะ1 ลิตรมีรอเรือไม่ออก
เสียง
ไม่ออกเสียง
เสียง
ต่อไปค่ะ สีอะไรคะ
ศีรษะ
ศีรษะ
ศีรษะค่ะ
คำเขียนเฉพาะนะคะสระอีจะต้องอยู่บนสอรือ
สีค่ะ
สอสา
สี
สอสาลานะลูกนะ
อา
สระอีจะต้องอยู่บนสอสาลาเท่านั้นนักเรียนห้ามเอาสระอีไปไว้ตรงรอเรือนะผิดทันทีคำนี้อ่านว่าศีรษะใครอ่านศีรษะผิดนะคะผิดทันทีเพราะว่าคำนี้เราไม่ออกเสียงอะไรนะ
รอเรือ
ไม่ออกเสียงรอเรือค่ะคำนี้จึงอ่านว่าศีรษะนะคะต่อไปคำว่ามิตรอะไรเอ่ย
เรือ
มิตรสหาย
ที่สหาย
มิตรสหายครูอธิบายไปแล้วและ
อาหาร
ความเรือครับ
สุดท้าย ลูกเสือเนตร
เนตรนารี
เสือและ
นารีนะคะลูกเสือเนตรนารีคำว่าเนตรเราไม่ออกเสียงรอเรือ
รอ
นะคะ นักเรียนจะเห็นว่ารอเรือบางคำก็อยู่ท้าย
เนนารี
นะคะบางคำรอเรือก็จะอยู่ท้ายบางคำรอเรือก็จะอยู่ตรงกลางคำ
และ
แต่ว่าเรามีลักษณะเดียวกันก็คือเราไม่ออกเสียงพยัญชนะนั้นๆไม่ว่าเขาจะอยู่ท้ายคำหรือกลางคำก็ตามนะคะโอเคนะต่อไปค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นคำที่คุณครูเนี่ย ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนนะคะซึ่งมีทั้งหมดกี่คำเอ่ยช่วยกันนับซิเร็ว
มีหนึ่งสอง
10 เท่าไหร่
สี่
5คำครับ
10เท่าไหร่ลูก
เหรอ
ใช่หรอ
15เหรอคนละ
ค่ะ
5
3
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
6 9 2
ทั้งหมด
15
15ครับ
15คำนี้นะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆเนี่ย นะคะเขียนลงในสมุด นะ เขียนยังไงอ่ะอย่าเพิ่งเขียนนะอย่าเพิ่งนะเวลาเขียนอ่ะดูก่อนนะลูกนะในก่อนที่เราจะไปเขียนเราต้องมาดูก่อนว่าอ่านว่ายังไงบ้างคำแรกอ่านว่าอะไรลูก
โอเค เกตไอ้
อ่านว่าอะไรลูก
เศษครับ
เกษตรค่ะคำที่สองอ่านว่า
ไม่นั่นจะซูฟี่
จาก คำที่สามอ่านว่าทำวัดนะคะทำวัดเป็น
จาก ทำวัด
เขาเรียกว่าเป็นกิจของพระนะลูกนะที่จะต้องอยู่สวดมนต์หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่อยู่ในวัดนะคะเราเรียกว่า พระท่านทำวัดนะลูกนะอันนี้เป็นของศาสนาพุทธนะลูกต่อไปบาทค่ะ
บาท
ก็คือบาท
บลาด
นะคะบาทพระเคยเห็นใช่ไหมที่เขาถือเป็นขันหินแล้วก็ถือ
บาท
เพชร
บิณฑบาตตอนเช้านะคะเรียกว่าบาทพระต่อไปค่ะเพชร เพชรก็คือแหวนเพชร เมตรค่ะเมตรเป็นหน่วยวัดนะลูกนะเสื้อยาวกี่เมตรนะคะผ้ายาวกี่เมตรนะคะประมาณนี้นะลูกนะเมตรเป็นหน่วยวัดต่อไปลิตรค่ะ ลิตร ลิตรก็เหมือนน้ำ1 ลิตรเป็นหน่วยการวัดเหมือนกันนะคะเป็นการวัดปริมาตรของน้ำนะคะ
สีสมุด
ต่อไปวิจิตรค่ะ วิจิตรหมายถึงอะไรลูก วิจิตรไม่ออกเสียงรอเรือด้วย หมายถึงความประณีตนะคะ ความประณีต ความละเอียด ความสวยงามนะคะ
ครับ
ต่อไปค่ะ
ค่ะ
ต่อไปสมุด สมุดคำนี้หมายถึงอะไรคะ มหาอะไรลูก
มหาสมุทร
มหาสมุทรไม่ใช่สมุดที่หนูเขียนนะลูกนะ สมุดที่หนูเขียนต้องเป็นดอเด็ก
สมุดธรรมดามีแค่สามอุทอเอ้ยดอสมุด
ถูกต้องค่ะพีรวิทย์เก่งมากค่ะ ถ้าเป็นสมุดธรรมดาต้องดอเด็กสะกด แต่ถ้าเป็นมหาสมุทรต้องเป็นทอรอแล้วไม่ออกเสียงรอเรือนะคะ ต่อไปสมัคร สมัครไม่ออกเสียงรอเรือ พรหมนะคะ สามารถค่ะ ปรารถนา เกียรติและคราม อันนี้ครูสอนไปแล้วเนาะนะคะ การทำลงสมุดวันนี้เราเรียนกันใน
อ้าว
ประเภทแรกก็คือประเภทพยัญชนะไม่ออกนะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนเขียนวันที่ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ
บอลเอ
การเขียนวันที่นะคะ เขียนวันที่วันจันทร์ที่
น้ำ
20 ธันวานะคะ พศพุทธศักราช 2564 นะคะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะลูก
ที่
แล้วเขียนกลางหน้ากระดาษว่าคำที่มีพยัญชนะไม่ออกเสียง
สิบ
เขียนแบบนี้เลยนะลูกนะ
พัน
แล้วขีดเส้นใต้ใช้ไม้บรรทัดเท่านั้นนะลูกนะ คนที่จะขีดเส้นใต้เนี่ย ต้องใช้ไม้บรรทัดสิริมามีสมุดไหมลูก
น้ำแฟนโจ
สิริมาค่ะมีสมุดไหมคะหยิบสมุดขึ้นมาเลยทำในคาบเรียนนี้ให้เสร็จแล้วส่งท้ายคาบนะลูกนะ วิธีการเขียนเขียนแบบนี้เลย
ครับ
เขียนวันที่ตัวบรรจงเต็มบรรทัด แล้วเขียนกลางหน้ากระดาษว่าคำที่มีพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงนะคะ
เอ
แล้วก็ทำการ ลอกคำเหล่านี้ลงมาเลย
ครูครับผมขอไอ้นี่ก่อนได้ไหมครับผมขอแคปก่อนได้ไหมครับ
เดี๋ยว ได้ค่ะนักเรียนแคป เดี๋ยวครูแคปให้ดีกว่าดีไหม
ครับเดี๋ยวครูส่งไปในกลุ่มนะครับ
ได้เลยเดี๋ยวครูแคปให้โอเคไหมเด็กๆ
ครูครับผมแคปไปแล้วอะครับ
ผมแคปแล้วอะครับ
แคปไปแล้วแคปเลยใครที่แคปได้แคปเลย แต่ว่าคนที่แคปไม่ได้เดี๋ยวครูส่งไปให้นะคะ
โอเคครับผมแคปเลยนะ
นะคะลูก โอเคนะ นักเรียนเข้าใจหรือยังว่าวันนี้ทำเรื่องอะไรคะ
ก็มี
พยัญชนะที่ไม่อะไรลูก
ให้ออกเสียง
ไม่ออกเสียงนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมอีกนะลูกนะ
ไม่เอาเสียง ผู้ค้าหนูแคปหน้าจอแล้วค่ะ
ยังไม่ออก
พรุ่งนี้ครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมอีกนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนเดี๋ยววันนี้นักเรียนเขียนตัวอย่างคำเหล่านี้ลงไปในสมุดก่อนนะลูกนะ
ผมแคปแล้ว
โอเคนะคะ นักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมนักเรียนมีข้อสงสัยไหมลูก
ครูครับเดี๋ยวครูทำแล้วครู
ครับ
ให้เขียนคำเต็มลงข้างล่างหรือ่ว่าบรรทัดละสาม
แคปไอ้หน้าที หน้านี้แล้วก็ครูก็แคปไอ้คำที่มีพยัญชนะ
ให้เขียนบรรทัดละสามคำใช่ไหมครับครู
ได้เลยค่ะได้เลยได้เลยได้เลยค่ะเดี๋ยวครูแคปส่งไปให้ในไลน์กลุ่มนะลูก
ให้เขียนบรรทัด
ค่ะ
ครับ
ละสามคำใช่ไหมครับครู
ครับผม
ครูครับ
บรรทัดละ3คำแบบในภาพนี้เลยค่ะมันก็จะได้ทั้งหมด5บรรทัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะลูก
ไปงาน เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าให้ไปส่ง
ครูคะหนูแคปหน้าจอแล้วค่ะ
ค่ะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ ให้หนูทำในคาบนะลูกเดี๋ยวครูจะไปทำภารกิจของครูแล้วนะคะนักเรียนส่งคุณครูก็คือถ่ายรูปลงไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะลูก
กลุ่มภาษาไทย
ขอตัวแทน1 คนค่ะลูกค่ะ
นักเรียนเตรียมตัว ทำความเคารพ
ขอบคุณ
ครับ
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวครูส่งไปให้นะลูกสวัสดีค่ะ
คุณครู